เกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับของการทำ nut ปกติแล้วเวลาทาง shop นะครับทำ nut เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทาง shop เองหรือว่าข้อกำหนดของ luthier ที่เราใช้กันนะครับ เวลาเราตี scale nut จาก หนึ่ง อี และ หก อี ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการใช้ไม้บรรทัดนะครับ แบ่ง ระยะห่างนะครับ แบ่ง spacing ของตัวสายกีตาร์นะครับ ให้มันได้เหมาะสม แต่ข้อกำหนดเริ่มต้นเขาก็คือจะต้องมีระยะห่างจาก fret ที่หนึ่งเนี่ย มีข้อกำหนดเป็นตัวเลขก่อนนะครับ ถ้าระยะห่างไม่ได้ ดูตัวอย่างนี้เลยนะครับ หก อี นะครับ ดูให้ดูตัวอย่างที่ที่สายที่หกนะครับ หก อี ถ้าระยะห่างไม่ได้นะครับ ตัวสายเนี่ยเขาจะร่นเข้าไปเยอะ ร่นจากขอบ ขอบตัว binding นะครับ ขอบ fingerboard เนี่ยเข้าไปเยอะ ตัวนี้ย่นเป็นระยะทางอยู่ที่ เดี๋ยวจะทำการวัดนะครับ ใช้ string gauge ของ StewMac เป็นตัววัดนะครับ นี่ครับ ฟาดเข้าไปนี่ สิบสองทับหกสิบสี่ นะครับ นี่คือตัวเลขที่ย่น แต่ตัวเลขที่ทาง shop ใช้ปกตินะครับ คือตัวเลขนี้นะครับ เนี่ยรอยนี้ที่รอยนี้ที่ขีดไว้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ จะเป็นรอยระยะทางที่เท่าไหร่ นี่จะเป็นรอยนี้นะครับ ระยะนี้นะครับ เป็นระยะมาตรฐานสากลที่เราใช้งานกันนะครับ เห็นไหมครับ space เขาจะแบ่ง แล้วว่า แล้วพอเวลาเฉลี่ยระยะ เวลาเฉลี่ยสายออกมาแล้วเนี่ย ระยะห่างของสายเนี่ย มันจะสมดุลนะครับ แต่ถ้าใช้ร่องเก่า ร่องเก่าก็คือร่องที่ไม่ได้ขีดดินสอ เห็นไหมครับ ระยะห่างมันจะไม่ ไม่ดี สายมันจะร่นเข้ามา มันจะหุบเข้ามาในขอบ fingerboard เยอะนะครับ เนี่ยครับ สาย หก อี หุบเข้ามาเยอะ หนึ่ง อี ก็หุบเข้ามาเยอะนะครับ รอยดินสอรอยนี้เป็นรอยที่ควรจะเป็นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวกลับเข้าที่นี่ รอยดินสอนะครับ นี่รอยนี้คือรอยที่ควรจะเป็น เห็นไหมครับ แล้วพอเราเฉลี่ย ร่องของสายจะเป็นร่องที่ขีดดินสอไว้ ระยะ space ของเขาจะพอดีนะครับ เวลาจับคอร์ด ที่เป็นกลุ่มคอร์ดนอกนะครับ นิ้วอ่ะมันจะเรียง เรียงชิดติดกันได้สวยพอดีนะครับ มันจะไม่เรียงชิดเกินไปแบบของเดิม แต่ถ้าเราใช้ร่องเดิม ร่องที่มันหุบๆนะครับ เนี่ยร่องนี้นะครับ สายหุบๆเนี่ย ลองนึกสภาพนะครับ เนี่ยสายเนี่ยมันหุบใส่กันหมดเลย พอสายมันหุบใส่กันนิ้วเวลามันอยู่บน fingerboard เนี่ยมันจะจุ่มนิ้วมันจะ เนี่ยครับเรียงบี้ๆใส่กันอย่างนี้นะครับ ทำให้เวลาจับคอร์ดเนี่ยไม่สบาย ถึงแม้จะเป็นกีตาร์คอกว้าง แต่ถ้าเราทำ nut ไม่ได้เหมาะสมเนี่ย ไม่มีความเหมาะสม การจับคอร์ดต้นคอจะไม่สบายนะครับ นอกจากเรียงนิ้วเรียงชิดติดกันเกินไปแล้ว ระยะห่างพวกนี้ไม่เหมาะสมแล้วเนี่ย ความสูงยังมีผลอีกนะครับ นี่ครับ เป็น trick อีกหนึ่ง trick นะครับ ที่การทำ nut เนี่ยต้องแบ่งระยะแบ่ง space ให้เหมาะสมครับ กีตาร์ถึงจะเล่นแล้วออกมาดี